สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Channel เวิ้งว้างเดอะซีรี่ในโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับผมคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำแอนิเมชันในแผนที่แบบนี้กันนะครับ ก็หลังจากทำเสร็จแล้วก็เหมือนจะมีจุดปะตามรอยเดินที่เราเดินเนาะหรือว่าจะทำเป็นเส้นตรงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นก่อนใดเราก็ให้เตรียมรูปแผนที่เนี่ยแล้วก็ลากลงมาในช่องไทม์ไลน์ของเรานะครับผมจะใช้เป็นแผนที่นี้แหละฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมขอปรับให้มันแค่โซนด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมจะให้ตัวละครเนี่ยเดินจากจุดที่เหมือน JD เนี่ยเดินขึ้นไปที่นี่นะครับแต่ว่าเป็นเส้นโค้งหน่อยแล้วกัน ก็หลังจากที่เราลากรูปแผนที่เราลงมาที่ไทม์ไลน์แล้วเราก็ไปที่ Fusion Page นะครับพออยู่ที่ Fusion Page แล้วให้เราเพิ่ม Node Paint ไปนะครับ
แล้วก็มาเลือกตัวเครื่องมือ Polyline Stroke นะครับของ Node Paint
แล้วก็มาค่อยๆ draft กันเนาะก็กด Ctrl แล้วก็ซูมเข้าไป เดี๋ยวจุดเริ่มต้นผมจะเป็นไอ ตรงที่เหมือน JD ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ค่อยๆ draft ไปนะ วิธีจัดนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ตัว เครื่องมือนี้ได้นะครับ เป็นเครื่องมือ Insert and Modify นะครับ หรือว่ากดตัว คีย์ลัดก็คือ Shift I นั่นเอง จะจัดให้มันโค้งๆหน่อยเนาะ เราสามารถเพิ่มจุดได้ด้วยเครื่องมือนี้นะฮะ โอเคครับ หลังจากที่ผมวาดเนี่ยผมจะได้ประมาณนี้นะ ก็คือเดินออกมาจากจุดนี้แล้วก็โค้งเข้านี่ไปนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องมาตั้งค่าพวกสีกับเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็มาที่ Brush Control ตรงนี้คือขนาดของเส้นนะครับ กับความฟุ้งเนาะ ผมก็ตั้งให้มันหนาๆไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้เป็นจุดนี้ให้มาปรับตรง spacing ตรงนี้นะครับ มันจะเว้นให้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาเป็นเส้นตรงนะครับ ผมก็จะได้ตั้งค่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมก็แก้สีนะครับเป็นสักสีสีส้มแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้เส้นมันลากนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปลากเส้น playhead เนี่ยกลับไปที่เฟรมแรกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงตัว y on เนี่ยกลับไปให้เหลือ0แล้วก็กด make keyframe ตรงนี้ไว้1ทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลาก playhead ไปให้สุดเฟรมนะครับ แล้วเราก็ดึง y on ไป ทีนี้ในแต่ละเฟรมเนี่ยมันก็จะมีเส้นขึ้นมาเรื่อยๆให้เราแล้วนะครับ แล้ววิธีเพิ่มไอคอนก็คือเราจะต้อง copy ตัว paint ขึ้นมา 1 อันนะครับ แล้วกด Ctrl C แล้วก็มาคลิกในเส้นแล้ว Ctrl V ได้เลยนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ไปที่ modify เนาะ ตัวนี้เราจะต้องแก้สีเส้นไว้นิดนึงนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นคนละเส้นกัน พอแก้สีเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรับขนาดให้มันนำหน้าเส้นหลักที่เป็นรอยเท้าก่อนนะครับ ดึงไปที่ frame rate แรกเหมือนเดิมเนาะเฟรม0แล้วก็เราจะมาแก้ตัวเลขตรงนี้ครับ เป็น 0.001 นะครับ กด enter จุดนี้ก็จะขึ้นมานะครับ 1 จุด เสร็จแล้วก็ดึงไปที่ขวาสุดแล้วก็ปรับเส้นสุดท้ายตรงนี้นะครับ เป็น 0.999 นะ มันจะเหลือจุดนี้แค่จุดเดียวนะ มันก็จะเหมือนเดินนำหน้าเส้นสีแดงไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับว่าต้องดึงไปปรับที่เฟรม1เหลือ 0.001 นะ แล้วก็เฟรมสุดท้าย ตัวสตาร์ทเนี่ยเป็น 0.999 อย่างนี้นะครับ มันก็จะเหลือจุดจุดเดียวประมาณนี้นะฮะ จุดเดียวตรงนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเราต้องการจะเอาเป็นโลโก้เนาะ แล้วก็ให้มาที่ image ตรงนี้นะครับ ตรง Brush Control แล้วก็กดที่ image แล้วก็เลือกคำว่าคลิปนะครับ แล้วก็กด browse ได้เลย นี้เราก็เลือกรูปมาได้เลยนะครับ แล้วก็มันยังมีสีอยู่ ก็ให้เปลี่ยนเป็นสลักตาเป็นตาปั๊มเนาะ ลองซูมเข้าไปดูครับ ทีนี้ถ้ากดเล่นแล้วเนี่ยโลโก้เราก็จะเดินนำรูปไปแล้ว ประมาณนี้ สำหรับงานของเพื่อนก็ลองหารูป PNG มาใส่ดูนะครับ อันนี้ผมให้ AI มัน gen แบบ มีพื้นหลังมาไง มันก็เลยดูเป็นอย่างนี้เนาะ เหมือนคณะเดินทางของผมก็เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ในโปรแกรมเนี่ยเหมือนเขาจะมีเป็นตัวเครื่องมือหรือว่าตัวสัญลักษณ์เนี่ยเตรียมมาให้อยู่นะพวก brush พวกอะไรเงี้ย อันนี้ก็ใส่สีได้นะครับเราก็ใช้ตรงนี้ได้ นี่ครับประมาณนี้สำหรับ how to ลากเส้นในแผนที่นะครับ เป็น map animation นั่นเองนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็สามารถกดไลค์กด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้สอนอยากให้ทำก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ ผมมาอ่านดูคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ